ครับสวัสดีครับเพื่อนเอ่อวันนี้ท่านผู้ชม วันนี้ช่อง YouTube manud yooeam จะพามา อันนี้ โอ ทู Cafe ครับอ่าอยู่ที่ตำบลไร่ขิงนะครับ เดี๋ยวนี้พามาชมบรรยากาศนะครับ บรรยากาศ ในสวนนะครับของ โอ ทู Cafe นะครับ เดี๋ยวเรา พอดีมากินข้าวด้วยวันนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยครับเพื่อนๆ ไปเลยครับ
อันนี้เป็นทางเข้าด้านหน้านะครับเพื่อนๆเขา ปิดไว้นะครับเขาให้เข้าทางเดียวนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปเดินไปเข้าข้างๆกันครับ ครับเพื่อนๆโอ้โห วันนี้รถเยอะมากเลยนะครับโอ้รถประมาณ สองสามร้อยคันได้นะครับคนข้างในคงเยอะน่าดูนะครับ ครับเพื่อนๆอันนี้เป็นทางเข้านะครับอ่าเดี๋ยวเราเข้าไปสู่ข้างในกันเลยนะครับเพื่อนๆ โอ้คนเยอะมากเลยนะครับวันนี้ ก็จะมีลูกค้าเดินเข้าออกตลอดเวลานะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นจุดรอคิวนะครับเพื่อนๆเราก็สั่งอาหารไปด้วยเลยเนาะ
นี่ครับเพื่อนๆบรรยากาศของ โอ ทู Cafe นะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับเพื่อนๆโอ้โห ต้นมะพร้าวนะครับโอ้โหมีคนนั่งทานข้าวนะครับเป็น
เดี๋ยวมานัดจะพาเดินไปรอบๆนะครับเพื่อนๆตามมาเลยครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราชมเข้าไปดูด้านในกันนะครับโอ้โหมีมือดีทำหมีล้มไปแล้วครับ <laughs> ครับเดี๋ยวเราตั้งหมีให้เขานิดนึงเพื่อน อ๋อเดี๋ยวตั้งเจ้าหมีนิดนึงพอดีมีมือดีเมื่อกี้ทำล้มไว้นะครับนี่ครับตั้งเรียบร้อยแล้วโอ้โห นำหน้าเซ็งเลยนะครับโดนทำหล่นไปเมื่อกี้ <laughs> ครับเพื่อนเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเพื่อนๆโอ้โหสวยมากเลยมีร่มเป็นหลายๆสีด้วยนะครับวันนั้นก็ไม่เคยมาเหมือนกันนะครับเพื่อนๆเพิ่งมาเนี่ยเป็นครั้งแรกนะครับ ก็จะมีทางเดินนะครับเป็นเป็นคันสวนนะครับมีต้นมะพร้าวเพื่อนๆครับมีทางเดินเนี่ยเพื่อนๆเป็นสีสันสวยงามเลยนะครับเพื่อนๆน่าเดินมากครับจะเดินตรงไหนก็คลาสสิกไปหมดเลยนะครับ ที่นี่ นี่มุมนี้มี มีใบบัวใบใหญ่ๆด้วยนะครับเพื่อนๆโอ้โหไม่รู้ว่า ลงมาแล้วจะจมน้ำหรือเปล่าเนี่ย <laughs> แต่แต่น้ำหนักระดับเรานี่ไม่น่าจะเอาอยู่นะพูดถึง ครับเพื่อนๆโอ้มีน้ำพุด้วยนะครับเพื่อนๆโอ้น้ำพุสวยงามมากนะครับ มีใบบัวใหญ่มีน้ำพุด้วยนะครับเพื่อนๆใจเย็นนะครับตามดูให้จบนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมี แถบที่สวยงามอีกเยอะๆเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เพิ่งถ่ายได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวมันน่าจะเดินไปรอบๆนะครับ อันนี้มีที่นั่งเป็นทานข้าวนะครับเป็นทำยื่นลงไปในน้ำนะครับเพื่อนๆนั่งเย็นสบายเลยครับเพื่อนๆอันนี้มีเรือให้ขี่ด้วยนะครับเพื่อนถ้าใครจะล่องเรือหารักก็มาที่นี่ได้เลยนะครับ <laughs> มีสายน้ำเย็นๆสบายมีเรือให้พายเล่นนะครับเพื่อนๆนี่ครับอันนี้ก็เป็นจุดเช็คอินนะครับเป็นจุดถ่ายรูปเป็น station ของทางทางร้านนะครับ มีโลโก้ด้วยเพื่อนๆโอ้โหน่าถ่ายรูปมากเลยเพื่อนๆเห็นไหมเพื่อนอ่ามีคนพายเรือเล่นนะครับระหว่างที่ รออาหารหรือว่าทานอาหารอิ่มแล้วเนี่ยเราก็มาพายเรือเล่นกันนะครับบรรยากาศ บรรยากาศสุดยอดครับเพื่อนยอดเยี่ยมจริงๆครับ อันนี้เป็นมุมสูงครับเพื่อนๆถ่ายจากข้างบนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมยอดมะพร้าวกัน <laughs> นะครับใจเย็นนะครับเพื่อนดูไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ตอนนี้พาไปชมยอดมะพร้าวนะครับเพื่อนๆ โอ้ตรงนี้มีชิงช้าเพื่อนๆมีที่นั่งด้วยเพื่อนโอ้โหน่านั่งมากเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนั้นจะลองไปนั่งดูนะครับเอาอันขาวแล้วกันเนาะอ๋อเดี๋ยวลองไปนั่งดูไม่ทราบว่ามันจะรับน้ำหนักไหวหรือเปล่า <laughs> โอ้ได้อยู่ได้อยู่เพื่อนได้อยู่โอ้โอเคโอเคนิ่มมากเลยนะครับเพื่อนๆโอ้โหดูดิน่านั่งถ่ายรูปมากเพื่อนๆมันนั่งได้สบายเลยนะเพื่อนโอ้เนี่ยเต็มตูดเลยอ่ะนั่งได้สบายมากเลยนะครับเพื่อนๆดูดิ ขนาดมานัดนั่งเอาขาขึ้นยังรับน้ำหนักได้สบายนิ่มมากเลยครับมันจะยุบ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 นะครับเพื่อนๆมามาเพื่อนๆมาเที่ยวกันนะครับ ไร่ขิงนะครับสามพรานนครปฐมนี่เองนะครับใกล้ๆนะครับเพื่อนๆบรรยากาศฟินมากเลยครับเพื่อนๆที่นี่เอ่อที่นี่ก็กว้างมากเลยเพื่อนๆรับลูกค้าได้เยอะมากนะครับเป็นประมาณเป็นเป็นร้อยครับเป็นร้อยโต๊ะนะครับอ่า ร่องสวนเขากว้างมากเลยนะครับเพื่อนๆบริเวณ บริเวณสวนเขากว้างมากๆนะครับเดินได้อย่างสบายเลยนะครับ ไม่แออัดครับเพื่อนๆยืนยันครับไม่แออัดครับที่นี่โล่งโปร่งสบายมากเลยนะครับ ในเรื่องของขนมเยอะมากเลยเพื่อนๆมีขนมมีกาแฟมีเค้กนะครับเยอะแยะเลยนะครับเพื่อนๆมาเลือกทานได้เลยอร่อยมากๆครับที่นี่ อันนี้ครับนี่เจ้าเค้กมันม่วงนี่เพื่อนๆขอบอกเลยที่นี่เด็ดมากนะครับอร่อยนะครับเค้กมันม่วงอร่อยมากๆนะครับ
นี่ครับเดี๋ยวเราจะถ่ายแบบสามร้อยหกสิบองศาให้ดูเลยนะครับ อ่าพี่มานัทกำลังแพนกล้องนะครับ สวยงามมากครับที่นี่เพื่อนๆ นะครับบรรยากาศดีมากเลยครับ สถานที่กว้างมากเลยนะครับ ข้างในเราเข้าไปลึกมากเลยนะครับ
นี่อันนี้เขาเรียกว่าต้นสับปะรดนะครับเพื่อนๆเคยเห็นไหมครับต้นสับปะรดที่เป็นไม้ประดับนะครับมันไม่ใช่หัวสับปะรดนะ <laughs> นี่ครับไอ้ต้นสับปะรดเนี่ยเขาบอกว่าเหมาะสำหรับคนที่เกิดราศีสิงห์นะครับเอามาปลูกไว้ในบ้านจะเป็นสิริมงคลเป็นอย่างมากเลยนะครับเพื่อนๆ
อ่าแล้วครับครอบครัวตัวกลมครอบครัวตัวกลม <laughs>
ครับเพื่อนๆที่นั่งก็จะเป็นหลังคามุงจากนะครับให้ความเย็นสบายนะครับเป็นรีแลกซ์มากๆเลยนะครับถ้าเกิดเราต้องการจะพักผ่อนนะครับเพื่อนๆ ครับระหว่าง รอที่นั่งนะครับรอที่นั่งรออาหารนะครับเราก็สามารถเดินเล่นได้นะครับเดินชมบรรยากาศ ภายในร้านนะครับของ โอ ทู Cafe นะครับ มีเรือให้พายเล่นนะครับเพื่อนๆพายออกกำลังกายด้วยนะครับเพื่อนพายเล่นด้วยออกกำลังกายด้วยเพื่อนๆน่าสนน่าสนอยู่เพื่อนๆ <laughs> น้ำก็ลึกพอสมควรนะครับในร่องสวนนี้นะครับ ครับอันนี้อันนี้ผู้ชายพายเรือของแท้เลยนะครับ <laughs>
ครูอาร์ตครูอาร์ตครับครูอาร์ต
นี่ครับมีท่าเทียบเรือพร้อมเลยนะครับมีความปลอดภัยสูงครับที่นี่ เด็กๆนี่ชอบมากเลยครับ <laughs> โอ้โหเด็กรุ่นนี้กำลังชอบเลยนะครับโอ้ จองคิวกันยาวเหยียดแล้วครับ เรือรู้สึกว่าจะมีอยู่สองสามลำนะครับแต่ก็ไม่รอนานนะครับผัดๆกันไปนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆช่อง YouTube manud yooeam นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามมานัดด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจทำในคลิปต่อไปนะครับ ครับมาทานข้าวกันครับเพื่อน ครับตอนนี้อาหารก็มาเป็นบางส่วนแล้วครับลงมือได้แล้วนะครับ ครับนี่ตัวนี้เลยนี่น้องอิงชอบมากเลยนะครับลูกสาวชอบมากฮันนี่โทสนะครับ <laughs> เด็กๆชอบกินเนาะแล้วก็มีนี่ครับเนี่ยพระเอกของร้านเลยนะครับมันม่วงขอบอกเลยมันม่วงที่นี่เด็ดมากครับเพื่อนๆอร่อยครับเค้กมันม่วง ครับตอนนี้ก็อาหารก็ทยอยมาเรื่อยๆแล้วนะครับ ก็อาหารก็รสชาติดีครับ อร่อยครับเพื่อนๆบรรยากาศดีอาหารอร่อยนะครับ ก็โอเคอยู่นะครับสำหรับ มื้อเย็นหรือมื้อกลางวันเนี่ยนะครับ ก็ มาทานกันนะครับ มาเที่ยวกันนะครับเพื่อนๆขอแนะนำเลยนะครับ โอ ทู นะครับที่ ตำบลไร่ขิงนะครับ อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับเพื่อนๆใกล้ๆนี่เองครับเพื่อนๆไม่ไกลไม่ไกลครับ ครับมานะก็ขอขอบคุณท่านผู้จัดการของ โอ ทู Cafe นะครับที่ อนุญาตให้ถ่ายทำ YouTube นะครับ แล้วก็เผยแพร่ได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ฝากมานัดไว้ด้วยนะครับ ฝากช่อง YouTube ของมานัดยูเอี่ยมไว้ในอ้อมใจของบรรดา เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ขอขอบคุณมากเลยนะครับ ที่ทุกท่านติดตามกันมาตลอดนะครับ แล้วก็ขอให้ติดตามกันต่อไปนะครับ มานัดก็อ่าจะทำคลิปใหม่ๆ มานำเสนอให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมกัน ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ขอให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน ตลอดไปนะครับเพื่อนๆ
ครับเพื่อน มากินกินข้าวด้วยกันนะครับ มื้อเย็นนะครับ อ่าถ้า ก็ขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าหากว่าอ่า ถูกใจก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย